เราจะทำยังไงกับไอ้เจ้าสิ่งนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะแอ๊ะแอ้มของเรานะครับ วันนี้มาเที่ยวแบบบ้านๆเรามาแบบทุ่งนาหลายๆคนที่อยู่ในเมืองคงไม่มีโอกาสได้แบบอย่างผมอะนะครับ ไม่รู้ว่าบรรยากาศทุ่งนา ทุ่งไร่ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมอะ จะมาทำเมนูพิเศษ จากเชฟกระทะรั่ว นั่นก็คือเมนู ผึ้งนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปประกอบอาหาร ที่ใช้ไฟนะครับ เราก็จะมีวิธีกินง่ายๆนี่นะฮะท่านผู้ชมดูนะครับ ไอ้ที่เหลืองๆตรงนี้นะครับ มันคือเกสรทั้ง108นะครับ จากการบอกกล่าวของบรรพบุรุษตั้งแต่มงของผมนะครับ ว่าการได้กินพวกตรงจุดนี้ยิ่งกว่ายาบำรุงกำลังนะครับ ซึ่งทำให้เราช่างมันเถอะพูดมากกินเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีน้ำหวานมากน้อยขนาดไหนนะฮะ โอ้โหแจ่มอุ้ยหยดหมดแล้วสุดยอด อยู่กรุงเทพไม่มีกินนะครับเนี่ย หวานชื่นใจ สุดยอดอ่ะ ก็หวาน ได้ เดี๋ยวไปทำอีกเมนูดีกว่า
เดี๋ยวจะไปดูน้ำแล้ว
ง่ายๆใครๆก็ทำกินได้
ฉันจะเอาเข้าไปไงวะเนี่ย
แล้วก็แค่รอ ให้มันหอมแล้วกินได้ และแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ สำเร็จลงมาได้ตอนนี้นะครับ กลิ่นหอมฉุยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เปิดพร้อมกันเลยนะครับร้อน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 โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้โห เกือบไหม้ เป็นไงครับท่านผู้ชมดูเอาครับ ยังไงครับ ไม่อยากจะบอก หอม หอมมาก ร้อนร้อนร้อน ร้อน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  โอ้โหโคตรอร่อยเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอาสาสมัครเดี๋ยวมีอาสาสมัคร โอ้ เป็นไง อร่อย <laughs> ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ผมเชื่อว่าคนในเมือง ไม่มีกินอยู่แล้วล่ะหากินไม่ได้เพราะ มีแต่ตึกนะผมคิดว่า พวกผึ้งพวกอะไรเนี่ยมันคงไม่ไปทำรังบนตึกนะฮะ ผมคิดว่า สุดยอดละ อร่อยมาก นะครับ หมูโคตรมันเลยอ่ะ โคตรอร่อยอ่ะโอ้ยอร่อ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 ย พอดีกว่า คลิปนี้เป็นคลิปสั้นเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนดีกว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากมาเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ กดกระทืบไลค์ใบมะกรูดฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิวให้กับผมด้วย เหมือนเดิมแอ๊ะแอ้มแล้วเจอกันครับ